สวัสดีค่ะ มาพบกับ มืกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนพฤษภาคม 2566 นะ เรามาดูกันว่าเกณฑ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Eight of Wands Strength The Chariot 6ไม้ 3ดาบ 6เหรียญ The Sun Page of Cups The Emperor ตามมาด้วย4ถ้วยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับชาวราศีสิงห์เนาะค่อนข้างที่จะชัดเจนพลังงานของชาวราศีสิงห์ขึ้นมาชัดเจนนะคะ ว่าในตอนนี้เนาะในหลายๆคู่นะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะ ในก่อนหน้านี้อาจจะมีเรื่องมีราวกันมีปัญหากันนะคะอาจจะเป็นเรื่องพัวพันของรักสามเศร้าเราสามคนรักซ้อนซ่อนรัก หรือมีปัญหามีประเด็นกันที่ไม่เข้าใจกันแล้วเกิดปัญหากันรุนแรงทะเลาะกันรุนแรงแล้วอาจจะมีการแยกย้ายอาจจะมีการโกรธกันนะคะ ในนาทีนี้ตอนนี้จะได้กลับมาดีกันกลับมา return คืนดีกลับมาเปิดใจคุยกันอีกครั้งหนึ่งเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่งนะพลังงานของ Eight of Wands 6ไม้เข้ามาค่ะเป็นพลังงานของการกลับมาเริ่มต้นใหม่ return คืนดีแล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์มัน ได้กลับมาเคลียร์ใจและมันดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะหรืออีกในหนึ่งนะในหลายๆคู่นะคะก็บอกเลยว่า อาจจะเป็นไปได้ว่ามีทิศทางมีแนวโน้มที่จะทำธุรกิจร่วมกันหรือมองหาลู่ทางที่จะ ทำให้ หาเงินได้มากกว่าเดิมหรือว่า พยายามที่จะหาเงินหาธุรกิจใหม่ๆทำพยายามหาอะไรทำที่มันจะได้เงินได้ รายได้เข้ามาเพิ่มอะค่ะเพื่อจะเก็บเงินแต่งงานกันเก็บเงินสร้างอนาคตก็เป็นไปได้เช่นกันนะ พลังงานของราศีสิงห์ขึ้นมาชัดเจนนะคะสเตรงนะในตอนนี้ช่วงนี้ก็บอกเลยว่า เป็นนาทีที่คุณและเขานะคะปรับความเข้าใจกันเคลียร์ใจกันแล้วก็ยังอยากที่จะมีกันและกันอยู่ในความสัมพันธ์ไม่ว่าเขาจะเจ้าชู้มาจากไหนนะคะเขาจะหยุดอยู่ที่คุณนะในตอนนี้นาทีนี้เขาเลือกคุณนะคะ The Chariot นะก็เป็นไปได้ว่าในช่วงเวลานี้นะคะชาวราศีสิงห์ในหลายๆคนนะอาจจะติดงานงานเข้างานเยอะงานยุ่งนะคะจนไม่มีเวลาให้กับคนรักเลยก็ได้แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่อาจจะห่างๆกันไม่มีเวลาให้กัน ไม่ได้เติมความหวานแหววให้กันไม่ได้เติมความโรแมนติกให้กันนะคะในช่วงนี้6ไม้เข้ามาค่ะพลังงานความรักดีๆเข้ามานะเหมือนกับอย่างที่มิกาบอกไปนะว่าในหลายๆคู่ที่โกรธกันจะกลับเข้ามาคืนดี return เคลียร์ใจกันแล้วก็ความรักความสัมพันธ์มันราบรื่นขึ้นนะ6เหรียญนะคะ The Sun กลับมาดูแล take care กันอีกครั้งหนึ่ง6เหรียญตรงกับ The Emperor นะพลังงานของเขาเป็นคนที่ มี เขาเป็นคนที่ take care ดูแลคุณได้อะค่ะคนคนนี้นะเขามีความพร้อมในทุกๆด้านนะด้านการงานด้านฐานะความมั่นคงในตอนนี้เขาพร้อมนะคะแล้วก็เขาเป็นคนไม่หวานแหววไม่โรแมนติกนะค่อนข้างจะเป็นคนมีอีโก้ เขาดูแล้วเขาจะมีแนวคิดความคิดที่เป็นผู้ใหญ่กว่าคุณค่ะแล้วก็เป็นคนที่อาจจะมีอายุมากกว่าคุณด้วยคนคนนี้นะ ถ้าไม่อายุมากกว่าก็คือมีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่กว่าแล้ว เขาอาจจะ มีอีโก้ที่ว่าเขาคิดอะไรแล้วเขาอยากจะให้คุณคิดตามเขาอะค่ะคนคนนี้นะยึดความคิดยึดเหตุผลของตัวเองเป็นหลักนะคะในข้อนี้เนาะ The Sun ค่ะเป็นพลังงานของความรักความสัมพันธ์ที่กลับมาสมหวังอีกครั้งหนึ่งนะเหมือนกับว่าคุณอาจจะผ่านเรื่องร้ายๆผ่านอุปสรรคกันมาระหว่างคู่ของคุณนะ ในนาทีนี้นะคะได้กลับมาคุยกันใหม่ก็บอกเลยว่ามีพลังงานมีทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิมดูแลเอาใจใส่กันมากกว่าเดิมแล้วก็เหมือนกับถ้าถามจริงๆแล้วอะในใจคุณลึกๆอะคุณก็ยังไม่ได้มั่นใจในความรักครั้งนี้ 100% หรอกเหมือนกับว่าคุณพยายามพิสูจน์คุณพยายามแบบศึกษาค่ะศึกษาตัวเขาศึกษาใจเขาอะค่ะว่าเขามั่นคงกับคุณแค่ไหนนะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะคุณก็ยังรักเขาเขาคนนี้ยังเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณนะก็บอกเลยว่าก็ระวังเรื่องปัญหางอนให้กันโกรธกันมีประเด็นกันนะคะยังไงก็ขอให้ ระมัดระวังเรื่องคำพูดระมัดระวังเรื่องการกระทำที่จะทำให้เกิดปัญหากันเกิดขึ้นได้ระหว่างคุณกับเขานะ ก็บอกเลยว่า อีกในหนึ่งนะคะสำหรับชาวราศีสิงห์นะอาจจะมีคนเข้ามาชอบคุณคนเข้ามาดิวเข้ามาอยากขอคุยกับคุณนะคะแต่คุณไม่ได้สนใจคุณไม่ได้แบบ เปิดโอกาสให้ใครเข้ามาในตอนนี้เพราะว่าตัวคุณเองพอแล้วหยุดแล้วแล้วก็หยุดที่จะเริ่มต้นกับคนคนนี้อย่างจริงจังนะคะ ยังไงเราก็บอกเลยว่าพลังงานความรักอะถ้าก่อนหน้านี้มีปัญหามีประเด็นกันมา ต่อจากนี้ไปก็คือคุยกันได้เคลียร์ใจกันได้แล้วก็กลับมาสานความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งนะ โอเคค่ะเรามาดูพลังงานความรักของเขากันนะคะว่าตอนนี้เขาคิดยังไงอยู่เขาเป็นยังไงบ้างนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ Page of Wands เขาเริ่มรักคุณมากขึ้นกว่าเดิมและเริ่มจริงจังกับความสัมพันธ์มากขึ้นกว่าเดิมนะ Nine of Cups เขาก็เหมือนคุณนะคะมันเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์มันรอวันที่จะเติมเต็มอะรอวันที่ ให้ความมั่นใจมันได้แบบมั่นใจได้ 100% ในความสัมพันธ์นี้นะ ถามว่ามีเรื่องให้โกรธกันมีปัญหากันไหมก็มีนะห้าไม้ห้าดาบเข้ามานะคะก็ระมัดระวังเรื่องมีปากเสียงเรื่องแบบ ขัดใจกันในเรื่องเล็กๆแล้วมันกลายเป็นประเด็นเป็นปัญหาใหญ่นะในจุดนี้ก็ขอให้ระวังนะคะ พลังงานของ10เหรียญนะยังไงเราก็ ยังรัก ยังมีความรักให้กัน แล้วก็ความมั่นคงให้กันนะคะ Eight of Pentacles เข้ามานะ ก็บอกเลยว่าอย่างที่ Mika บอกนะว่า คุณก็มีเกณฑ์ที่เหมือนกับ มองหาธุรกิจมองหาลู่ทางในการหาเงินสร้างรายได้ใหม่ๆนะ ก็บอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าเขาก็มีเกณฑ์ที่มีโชคมีลาภเข้ามา แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะเหมือนกับทำธุรกิจอะไรแล้วจะประสบความสำเร็จค่ะ พลังงานของสามไม้นะ คือพลังงานของการกลับมา return คืนดี ก็บอกเลยนะคะว่าค่อนข้างที่จะสอดคล้องกับพลังงานของชาวราศีสิงห์นะ คือก่อนหน้านี้ถ้ามีปัญหามีประเด็นกันนะคะ จะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน จะได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ มันจะทำให้ความสัมพันธ์ราบรื่นขึ้นนะ Wheel of Fortune ค่ะ ความรักความสัมพันธ์พัฒนาไปได้ไกลกว่าเดิม ดีกว่าเดิม มั่นคงกว่าเดิมนะ King of Wands ต้องการที่จะมั่นคงกับคุณละ 7ถ้วย โอเคค่ะ พลังงานของเขานะในตอนนี้ก็บอกเลยว่าเขาเริ่มรักคุณมากขึ้นกว่าเดิม พอกลับมาได้เคลียร์ใจกันน่ะ มันเหมือนกับว่าเขารู้แล้วว่าแบบคุณน่ะดีที่สุดสำหรับเขา คุณตรงใจเขาที่สุดน่ะ ถามว่าจะมีปัญหามีประเด็นกันอีกไหม ก็ค่อนข้างที่จะมีอยู่นะ เพราะเนื่องด้วยอารมณ์ เนื่องด้วยการพูดจากันนะคะ บางครั้งบางทีมัน พูดแล้วมันขัดใจกัน มันทำให้เกิดปัญหากันเกิดขึ้นได้นะ แต่ก็บอกเลยว่าพลังงานแห่งความสุขรออยู่นะคะ ระหว่างคู่ของคุณ ยังไงแล้วเขายังมั่นคงกับคุณนะในตอนนี้นะคะ กลับมา return คืนดี แล้วก็มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงขั้นที่จะ มั่นคงในอนาคตที่จะ คิดเรื่องแต่งงานวางแผนเรื่องแต่งงานวางแผนเก็บเงินเก็บทองร่วมกันนะ แล้วก็บอกเลยในตอนนี้เขาคิดอะไรหลายๆอย่างอะค่ะ ทั้งเรื่องความรัก ทั้งเรื่องเงิน ทั้งเรื่องงานนะ เป็นช่วงเวลาที่เขาแบบเริ่มวางแผนเริ่มวางอนาคตนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหมคะ ตอนนี้เขารักคุณไหม เขาคิดยังไงกับคุณนะ 10ถ้วยรักค่ะ แต่ก็เคยมีนะช่วงจังหวะที่เขาคิด ในช่วงเวลาที่คุณกับเขาห่างกัน เพราะมีปัญหามีประเด็นกันน่ะ เหมือนเขาคิดทบทวนนะว่าเขาจะไปต่อกันไหมกับความสัมพันธ์นี้กับคุณนะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วใจเขาเรียกร้องนะ เขายังรักคุณ เขายังอยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ The Lover Judgment เลือกแล้วนะว่าต้องเป็นคุณ แบบ อาจจะมีปัญหากันบ้าง กดดันเครียดกดดันบ้างในบางครั้งบางที เพราะว่าเหมือนเป็นช่วงปรับตัวค่ะ บางครั้งบางทีนะ คนเราอยู่ด้วยกันมันก็มีมุมที่มันเข้ากันไม่ได้ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณทั้งคู่จะปรับตัวรับในข้อไม่ดีของกันและกันได้ไหมนะ The Hierophant นะคะ ยังไงก็บอกเลยว่ามันเป็น ระหว่างคุณกับเขาน่ะ เป็นคู่กัน เป็นคู่ที่แบบว่าทำบุญร่วมชาติกันมา ทำกรรมร่วมชาติกันมานะ ต้องมาเจอกันชดใช้กรรม ร่วมกันในชาตินี้ก็เป็นไปได้เช่นกัน The Hanged Man ในหลาย ๆ ครั้งเขาก็กลุ้มใจเขาก็เครียดในความสัมพันธ์นี้กับคุณนะ ถึงจะมีปัญหามีอุปสรรคต่าง ๆ เข้ามาค่ะ เขาก็พร้อมที่จะสู้ เขาพร้อมที่จะฟันฝ่ามันไปนะ โดยที่ยังไม่ปล่อยมือจากคุณนะ Queen of Wands เขามั่นคงกับความรักความสัมพันธ์ เขาไม่ได้คบคุณแบบเล่นๆ เขาคบคุณแบบจริงจังนะคะ ในตอนนี้ก็บอกเลยว่าเขารักคุณแล้วก็มั่นใจแล้วว่าเป็นคุณนี่แหละที่เขาจะสร้างอนาคต แล้วก็พร้อมที่จะสร้างครอบครัวไปกับคุณนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์นะ มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ จะเป็นอย่างไรต่อไป The Tower เข้ามาอาจจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน โอเคค่ะ ยังไงก็ให้ระมัดระวังนะ เรื่องมีปากเสียงกัน จะกลับเข้ามาอีกรอบนึงนะคะ ระหว่างคู่ของคุณนะ บางครั้งบางทีนะคะ มันเหมือนกับหยุดใช้อารมณ์ไม่ได้อะเหมือนกับ เวลามีปัญหาอะไรแล้วใช้อารมณ์ใส่กันนะคะ มันจะเป็นปัญหาเป็นประเด็นเป็นเรื่องใหญ่เกิดขึ้นได้อีกนะ ยังไงก็ขอให้ระมัดระวังในข้อนี้นะคะ เพราะมีพลังงานของ6ดาบตามเข้ามานะ Justice Temperance ยังไงแล้วมันก็ยังมีความรักความมีเยื่อใยกันอยู่อะค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วก็ยังได้มีโอกาสได้คุยกันปรับความเข้าใจกันนะ ก็บอกเลยว่ามันเป็นปัญหาเป็นประเด็นที่กลับมาเครียดกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าในข้อนี้ค่ะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วมันขึ้นอยู่กับว่าเรื่องนั้นๆที่คุณคุยกัน คุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ไหม เพราะว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานของไกด์นำทางระหว่างสำหรับความสัมพันธ์ของคุณนะคะ คือเห็นแล้วว่ามันจะมีปัญหามีประเด็นก็ถ้าไหนเย็นได้เบาได้ก็เย็นก็เบาเนาะเพื่อจะทำให้ไม่เกิดปัญหาขึ้นนะคะ Justice จริงๆแล้วอ่ะคู่ของคุณน่ะจริงจังแล้วก็เปิดเผยนะเราก็อยากที่จะประคับประคองกันไปนะคะไม่ว่าจะมีปัญหามีประเด็นอะไรกันนะ Eight of Cups เข้ามาก็พร้อมที่จะเขาเรียกอะไรอ่ะเหมือนกับแยกกันไปเพื่อไปพักใจเพื่อไปสงบสติอารมณ์แล้วก็กลับมาคุยกันใหม่ได้อีกอะค่ะเหมือนกับมันก็เหมือนกับว่าปัญหามันไม่ได้รับการแก้ไขอะค่ะถ้ามองจากตรงนี้นะเพราะว่าเหมือนเคยเกิดปัญหาขึ้นแล้วก็มีประเด็นเกิดขึ้นซ้ำอีกอะค่ะแล้วก็ยังคงใช้อารมณ์ในการคุยกันน่ะสุดท้ายแล้วยังไงแล้วอะมันก็มีแต่ความโมโหใส่กันนะคะทำให้อาจจะต้องแยกกันไปอยู่คนละมุมก่อนแล้วค่อยกลับมาคุยกันใหม่นะสองดาบไปไหนไม่ได้หรอกค่ะตัดสินใจที่จะ move on มันก็ move on ไม่ได้ก็ยังมีความเครียดความวิตกกังวลอยู่นะ Eight of Swords ค่ะยังไงแล้วสุดท้ายแล้วนะคะก็กลับมาคืนดี return กันกลับมาคุยกันกลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่นะแต่ก็บอกเลยว่าถ้าจะไม่อยากเครียดอีกในความสัมพันธ์เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่จะคุยกันก็ขอให้เป็นเรื่องของการใช้เหตุผลนะคะใช้เหตุผลในการคุยกันเนาะเขาเรียกอะไรผ่อนให้กันเบาให้กันอภัยให้กันนะคะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะบางทีความรักความสัมพันธ์มันก็ต้องแบบ มีน้ำใจเป็นนักกีฬานิดนึงเนาะถ้าต่างคนต่างเอาชนะกันแล้วอ่ะมันจะไปกันไม่รอดนะคะ พลังงานของไพ่ก็เป็นไกด์นำทางนะคะบางครั้งบางทีว่าเราเห็นแล้วเรารู้แล้วว่ามันจะอาจมีปัญหาใหญ่ขึ้นก็ระมัดระวังก็พยายามที่จะ เคลียร์ใจกันในทุกๆเรื่องนะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาไม่ให้เกิดประเด็นขึ้นนะคะ โอเคค่ะมิกะจะขอดูต่อให้นะว่า แล้ว พลังงานความสัมพันธ์ของคุณนะคะหลังจากที่เกิดปัญหาเกิดประเด็นแล้วนะมันจะเป็นยังไงต่อมันจะเคลียร์ใจกันได้ไหม พลังงานของ5ถ้วยขึ้นมานะคะ2ไม้ก็รู้สึกเศร้าๆกังวลใจอยู่พักนะ2ไม้เข้ามาก็คือว่ายังไงแล้วก็ยังคิดถึงกันยังคิดที่จะกลับมาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง Page of Pentacles ยังมีจิตใจที่มั่นคงต่อกันอยู่นะคะ6ถ้วยก็ยังกลับมาเคลียร์ใจกลับมาสานความสัมพันธ์กันใหม่นะ King of Cup 8ดาบไม่สามารถที่จะถอนตัวออกจากความสัมพันธ์ได้ move on ไม่ได้ไปต่อไม่ได้แล้วแบบเหมือนกับต้องเคลียร์ใจกันก่อนต้องกลับมาคุยกัน Page of Swords นะคะ ก็ยังมีคนเอาแต่ใจอยู่นะในความสัมพันธ์นี้ The High Priestess สี่เหรียญก็ยังหวงแหนความสัมพันธ์อยู่ค่ะ โอเคค่ะสี่ไม้ขึ้นมานะปิดจบ ค่ะยังไงแล้วก็บอกเลยว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะมีปัญหามีประเด็นกันต้องคุยกันต้องเคลียร์กันนะคะเหมือนกับว่าต้องมีข้อตกลงกันสัญญาใจต่อกันนะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะกลับมาดีขึ้นนะคะ ยังไงแล้วคุณกับเขาไม่ปล่อยมือจากกันหรอกยังไงแล้วอ่ะโกรธกันก็จริงแต่ใจยังรักอยู่ยังไม่สามารถที่จะ move on ออกจากกันได้นะสุดท้ายแล้วยังไงแล้วได้กลับมาคุยกัน ยังไงแล้วพลังงานของสี่ไม้นะคะก็ยังเป็นความรักที่มั่นคงอยู่นะ สุดท้ายแล้วยังไงแล้วนะคะชาวราศีสิงห์นะ คุณกับคนรักก็จะสามารถประคับประคองอะค่ะฟันฝ่าอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีนะ แล้วก็บอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับคุณสองคนต้องจับมือกันแน่นๆนะคะเพื่อจะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคต่างๆไปด้วยกันนะ ยังไงมิกะก็ขอเอาใจช่วยนะคะให้ชาวราศีสิงห์นะคะ สมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะแล้วกลับมาพบกับ มืกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ